ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้เรามากินซุปเห็ดนะคะ พี่น้องซุปเห็ดเมืองนอกพี่น้อง ซุปเห็ดอ่า ซุปเห็ดฝรั่งนะคะ วันนี้เรากินซุปเห็ดฝรั่งนะคะ เห็ดแชมปิญองพี่น้องนะคะนี่เนาะ นี่อ่ะพี่ปายเอามาย่างในกระทะนะคะเพื่อนแล้วก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนะคะเพื่อนเนาะย่างในกระทะนะคะกับเห็ดแชมปิญองนะคะเพื่อนมาเสิร์ฟกับผักหลายๆนะคะ ผักในสวนนะคะ มาจากกระติบข้าวน้อยนะคะกล้องข้าวน้อยขาแม่นะคะ เต็มกระติบเลยนะคะ เพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆนะคะ พี่น้อง มาเด้อนะคะ มาจอยกันนะคะ ซุปเห็ดเมืองนอกมันสิคือบอพี่น้องนี่นะคะ นัวนัวแซ่บๆ อืม สุดยอด อืม แซ่บโพดโพนะคะนี่เห็นปะ ทั่วนะ กินกับผักทั่วพี่น้อง แซ่บ มีแต่ผักในสวนพี่น้องดูมันแก่แล้ว เอาไว้นานผักเฮาแก่พี่น้องต้องเอามากินนะคะ อืม กินอะไรก็อร่อย นี่ ถั่วนะคะ อืม อืม ต้นหอมเท่าไหร่ หอมแบงแน่หอมแบงบ้านเรานี่แหละเพื่อนเป็นต้นหอมบ้านเรานี่แหละ บ่แม่นหอมบ่แม่นหอม ฝรั่ง พี่น้อง เห็ดฝรั่งก็ซุปอร่อยเหมือนกันนั่นเพื่อนเราแค่เราปรุงให้มันได้อ่ะ ปรุงให้มัน ให้มันถึงความนัวนั่นเพื่อนเออ ลืมไปว่ามีผักทั่วอยู่ในตู้เย็นพี่น้องเลยลืมกินนะคะเกือบเน่าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไว้เด้อชีวิตมาดามนะคะอืม ชีวิตมาดามเขากินจังซี่แหละพี่น้องอืม ข้าวเหนียวปนเห็ดจังซี่แหละพี่น้องอืมเขาก็เลยกินแบบว่า มีแต่อาหารเต็มโต๊ะเต็มอย่างว่า เลิศแล้วพี่น้องเลิศแล้วอืม สำหรับ ตัวพี่ใบนะ ได้กินแบบนี้ถือว่าหรูที่สุดแล้วพี่น้องอืม อืม แซ่บหลาย ชีวิตใน <coughs> ในขณะนี้ เราไม่ขออะไรมากพี่น้อง ขอให้กินแซ่บนอนหลับแค่นี้ก็พอแล้ว สุขภาพดีกินแซ่บนอนหลับ แค่นี้ก็ พอเพียงแล้วไม่เอาอะไรมากนะคะ อืม ก็อยากให้เพื่อนทุกคนนะคะ ได้ปลงปลงนะคะ ปลงกับชีวิตบางคนนะคะเห็นคนอื่นเขามีกว่าก็ อิจฉาเขานะคะอย่าไปอิจฉาเลยพี่น้อง ชีวิตคนเรามันก็ ทำไปตามลิขิตที่เกิดมาเนาะ พี่ใบอ่ะ ไม่อิจฉาหรอกใครรวยใครรวยกว่าได้กินนั่นกินแต่ของดีๆเรา ดีใจที่เราได้กินแบบนี้ก็ดีแล้วเนี่ยพี่น้อง มีข้าวเหนียวนี่ ให้กินทุกวันเนี่ยความสุขที่สุดแล้วนะคะอืม มีบ้านอยู่ มีบ้านอยู่เป็นเป็นของตัวเองอ่ะ มีรถขับเป็นของตัวเองอ่ะ มีเงินฝากเป็นของตัวเองอ่ะ แค่นี้นะ แค่นี้นะ ก็พอใจแล้วเพื่อนมีแค่นี้จริงๆนะเพื่อนขอมีเงินมีรถขับมีบ้านอยู่ไม่ต้องเป็นหนี้แค่นี้ก็ความสุขที่สุดแล้วนะคะอืม บอกมาก็ให้ได้ระบายในตัวอืม เรียก <laughs> เรียกน้ำคนว่า กินแบบ แบบอดอดอยากอยากเนี่ยมันบ่ได้อดอดอยากอยากนะเพื่อนกินแบบเนี้ยนะเออกินแบบ แบบ ชีวิตของเราจริงๆเลียวชีวิตนะอืม กินซุปเห็ด กับข้าวเหนียว หรือว่ากินข้าวกับป่นบ่แม่นคนอดอยากนะคะเพื่อนเออบอก บอกไว้นะคะเคยมีคนว่าเนาะ ว่ากินแบบ แค่เนี้ยอืมนี่แหละค่ะคือความสุขจริงๆนะคะเพื่อนกินแค่นี้ก็มีความสุขนะคะเราอย่าไปอัน เอาเวอร์วังอลังการกับของที่ มันนั่นอยู่รอบนอกนะคะเพื่อนซึ่งมันไม่ใช่ อ่าสิ่งที่ความสุขที่แท้จริงนะคะเพื่อน ความสุขที่แท้จริงคือการได้กินของที่เราชอบแล้วก็กินแล้วก็มันอร่อยนะคะแล้วไม่มันก็มีความสุขแค่นี้นะคะก็ดีใจแล้วนะคะ บอกเพื่อน อืมกินไปกินมาก็ได้ระบายนะคะ ขอบคุณทุกกำลัง